โอเคครับ คุณผู้ชมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ Nickky Gaming นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Sea of Thieves เช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ย Sea of Thieves เนี่ยมีการอัปเกรดเข้ามาใหม่นะครับ ก็ เป็น story ที่ 2 นะครับ ของเนื้อเรื่อง Flameheart นะครับ ก็ story ที่ 1 เนี่ย ทางเกมเนี่ยเขาได้เอาออกไปแล้วนะครับ ก็ใครที่พลาดเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายน่าดูนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไป แกะนะครับ แล้วก็ไขข้อ สงสัยหรือว่า achievement ต่างๆนะครับใน story ที่ 2 นะครับ ว่ามันจะต้องไปทำอะไรบ้างนะครับ หรือว่าต้องไปทำอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเรียงลำดับในการทำนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันนะครับ มีน็อตนะครับ แล้วก็มีน้องขนมปังนะฮะสาวสวยของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็อันดับแรกนะครับคุณผู้ชมก็ให้เราเนี่ยมาที่
เออ
outpost นะครับ จะเป็นโพสต์ไหนก็ได้นะครับ ก็
What's on the horizon today?
มาคุยกับลาลีน่านะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งด้านล่างนี้นะฮะ
Adventure calls. So, I hear killing those Soul Flame captains was not so smart after all. Belle tells me it
โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อเราเนี่ยทำการคุยกับลาลีน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เขาเนี่ยจะให้กระดาษมา1แผ่นนะครับ ก็ให้เราเนี่ย เดินทางไปที่ Golden Sand Outpost นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาถึงที่Golden Sand Outpost นะครับ ก็ให้เราเนี่ยเดินมาที่หน้าบาร์นะครับ ก็จะพบกับเบลนั่นเองนะครับคุณผู้ชม จากนั้นนะครับให้เราเนี่ยทำการ คุยกับเบลนะครับ
You're here. There's no time to waste. Greetings. I now know which memories Flameheart has chosen to bring forth from the Sea of the Damned and why.
chapter ที่ 1 ก็จะ complete นั่นเองนะครับคุณผู้ ชม
We must act fast.
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเมื่อ
You're here.
complete one ไปแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการนะครับกดคุยกับเบลนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง ข้างล่างนี้นะครับ
There's no time to waste. There's no time to waste.
chapter ที่ 2 ก็จะถูกขึ้นมานั่นเองนะครับคุณผู้ชม
Flameheart has taken the inhabitants of Golden Sands. He was seeking a new right hand in Wander's sister.
ก็เหมือน เขาเนี่ยจะเล่าเรื่องว่าเฟรมฮาร์ดเนี่ยเป็นคนมาทำลาย
But just like her sister, she is stubborn.
Golden Sand นั่นเองนะ แล้วก็ เหมือนว่าจะจับ
These people are little more than pawns in his game.
ตัวประกันนะครับหรือว่า NPC พวกพ่อค้าแม่ค้านะครับ
Should she continue to refuse him,
ไปขังไว้ นะครับ
he will have his phantom jailers dispose of them.
โดยมี Phantom นะครับ เฝ้าไว้ที่คุกประกันนั่นเองนะคุณผู้ชม
The forts are here.
อันนี้ คือคำแปลคร่าวๆนะครับที่
I fear for the souls of those trapped within.
ผม ไปหามานะ
There are fates worse than death within the Sea of Thieves.
โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมนะครับได้ทำการคุยกับเบลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เบลเนี่ยจะให้แผ่นกระดาษมานะครับ แล้วก็ในกระดาษเนี่ยจะมีเงื่อนไขนะครับทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ก็ข้อแรกเนี่ยเขาเนี่ยให้เรานะครับทำการไปกำจัดนะครับ Phantom เจโรนะครับ หรือว่าเป็น กัปตันแพนทอมเจโรนั่นเองนะครับก็ดูชื่อนะครับตัว J นำหน้าแบบนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย กำจัดเขานะครับแล้วเมื่อคุณผู้ชมกำจัดเจโรแล้วเนี่ยนะครับก็เขาเนี่ยจะ drop เป็นกุญแจมานะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย เก็บกุญแจนะครับแล้วก็วิ่งลงไปด้านล่างของ Sea Fort นะครับแล้วก็ทำการเปิดกรงนะครับที่ มีพ่อค้านะครับถูกขังอยู่นะครับก็ให้ใช้กุญแจนะครับที่เรา drop มาเนี่ยไขเพื่อช่วยเขานะครับ ก็กุญแจจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ให้ทำการไขนะครับให้เรียบร้อย ข้อที่2นะครับคุณผู้ชมก็ เมื่อเราเนี่ยได้กุญแจมาแล้วนะครับก็ให้เรานะครับทำการ ไขนะครับไขกุญแจเพื่อปลดปล่อยหรือว่าช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกขังอยู่นะครับ เมื่อเราทำการ ไขกรงขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการคุยนะครับ คุยกับพ่อค้านะครับที่ถูกขังอยู่นะครับคุยให้ครบทุกคน ก็หลังจากที่เรา ปลดกรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการคุยกับเขานะครับ กดคุยนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเป็นข้อที่3นะครับข้อที่3เนี่ย เขาให้เรานะครับไปทำการ เคลียร์ fort นะครับทั้ง3น่านน้ำนะครับโดย1น่านน้ำเนี่ยจะมี fort นะครับทั้งหมด2ที่นะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยล่องเรือนะครับไปเคลียร์ fort นะครับ ทั้ง3น่านน้ำนะครับเรามาดูน่านน้ำ Shore of Plenty นะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ1จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ1จุดนะครับในส่วนของน่านน้ำ Shore of Plenty นะฮะ น่านน้ำ Ancient นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ1จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เรือจอดอยู่นะครับ1จุด The Wild นะครับ The Wild ก็จะมี น่านน้ำตรงนี้นะครับ1จุดนะฮะ แล้วก็น่านน้ำตรงนี้นะครับ1จุดนะฮะก็ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น6จุดนะครับ6 Sea Fort นั่นเองนะคุณผู้ชม ต่อมาเป็นข้อที่4นะครับเป็นข้อสุดท้ายนะครับก็เมื่อเราเนี่ยทำการ ปลดปล่อยพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกขังแล้วนะครับเคลียร์กัปตันอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คุยกับ NPC อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็เขาจะมีกล่องนะครับเป็นกล่องของ Order of Soul นะครับหรือว่ากล่องแม่มดนั่นเองนะฮะก็ให้เราเนี่ยทำการเก็บขึ้นมานะครับแล้วก็นำไปให้เบลที่ Golden Sand Outpost นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ปลดปล่อยพ่อค้าแล้วนะครับไขกุญแจแบบนี้แล้วนะครับ ก็ เราอยากรู้ว่าเราคุยกับใครไปบ้างแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับกด แท็บขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ข้างบนนะครับ แล้วก็เลือกอันที่2นะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับว่าเราเนี่ยคุยกับใครไปบ้างแล้วนะครับ ก็อย่างสถานที่ที่ผมมาเนี่ยก็คือเราคุยกับวันด้านะครับ แล้วก็ทินน่านะครับ แล้วก็ฮัทอะไรไปแล้วนะครับ3คนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปตามต่อดูนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อเรานะครับทำการคุยกับ พ่อค้าแม่ค้าครบแล้วนะครับ เราก็จะปลดล็อก ฉายานั่นเองนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือในกรณีที่คุณผู้ชมทำแบบ 100% เต็มนะฮะ ก็จะได้รับฉายาด้วยนะฮะ เราก็ทำการส่งนะครับให้เบลนะครับ ก็ chapter ที่2นะครับก็จะ complete เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เช่นเคยครับ ให้เราทำการคุยกับเบลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
It's good to see you.
แล้วก็เลือกคำสั่ง ที่ขึ้นมา
There's no time to waste.
นะครับ
You have saved the souls of Golden Sands, and they will return home in First I heard it was in the belly of the pale beast.
เมื่อเราทำการคุย กับเบลไว้นะครับ ก็ chapter ที่3 ก็จะขึ้น
I know how to call it, but who is capable?
นะครับ แล้วก็รอเบลนะครับเล่าเรื่องอะไรสักอย่างให้เราฟังนะครับ
Merrick! I must speak to Merrick.
ไม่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 
As soon as I have everything in order, I will find you
ผม มากับเพื่อน
โทษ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 กดผิดกดผิด
อ่ะคนนี้พูดไปก่อน
chapter ที่ 3 นะครับ ก็จะ complete เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมฮะรออัปเดตหน้านั่นเองนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเรามาทวนกันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับ ก็พอดีผมเนี่ยได้ทำเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบ 100% ก็เดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าใน 4 ข้อนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ ก็ข้อที่1นะครับให้เรานะครับไปจัดการกัปตันแฟนทอมนะครับ ชื่อเจโรนะครับ ซึ่งกัปตันเจโรเนี่ยจะอยู่ที่เกาะซีฟอร์ดนะครับ ในสารน่านน้ำนะ2นะครับ ให้เรานะครับทำการฆ่ากัปตันเจโรนะครับ แล้วก็จะ drop กุญแจนะครับ แล้วก็นำกุญแจของกัปตันเจโรเนี่ยไป ปลดปล่อยนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกขังอยู่คุกใต้ดินหรือว่าชั้นล่างสุดนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่เราช่วยนะครับ สำหรับข้อที่3นะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย ไปทำการเคลียร์ซีฟอร์ดนะครับ ทั้ง3 น่านน้ำ
อ้าว
นะครับ ก็น่านน้ำละ1ซีฟอร์ดก็พอนะครับ ก็จะมี Shore of Plenty มีน่านน้ำ Ancient นะครับ แล้วก็น่านน้ำ The Wild นะครับ ก็ให้ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่คุณผู้ชมเนี่ยไปถึงซีฟอร์ดแล้วเนี่ยนะครับ ผม แนะนำนิดนึงนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยลองวิ่งลงไปดูข้างล่างนะครับ ว่าประตูเนี่ยถูกเปิดแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดถูกเปิดแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ย ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกขังอยู่นะครับ ก็เราก็จะได้achievement ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปตีหาเจโรนะ ต่อมานะครับคุณผู้ชมข้อที่4นะฮะก็เมื่อเราเนี่ยทำการปลดปล่อยพ่อค้าแม่ค้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็มันจะมี กล่องนะครับเนี่ยกล่องในมือผมเนี่ยนะฮะ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเก็บกล่องขึ้นมานะครับแล้วก็ ดิ่งไปหาเบลที่ Golden Sand Outpost นะครับแล้วก็นำกล่องเนี่ยไปให้เบล นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น chapter ที่2นะครับแล้วก็ chapter ที่3เนี่ยก็ตามในคลิปเลยนะครับก็แค่คุยนะครับแล้วก็รอเบลเล่าเรื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะ complete นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ story ที่2นะครับที่ผมกับเพื่อนเนี่ยได้มาแกะนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ย จะทำกันได้นะครับแล้วก็หวังว่า จะทำกันได้แบบ 100% นะครับก็ยังไงวันนี้ผมนะครับนิกกี้นะครับน็อต Tomochikung นะครับแล้วก็น้องขนมปังนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยก็สามารถ ทักมาถามในเพจ Facebook ได้นะครับทั้งของผมและของน็อตนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับก็วันนี้ผมนิกกี้แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันในทะเลนะฮะ